ซีโฟเขาบอกว่าเขายิงช่วยยืนยันหน่อยว่าเขายิงไหม
ไม่ยิง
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 ซีโฟยิงไหม
ดีใจเขาเรียก
ยิงครับแต่ไม่รู้ว่า
ไม่
เข้าเปล่า
เขายิงเข้าตัวเองโอนโก
อ๋อ
เนาะ
เขาบอกเขายิง
เขาดีใจแล้วผมยิงผมยิง
อ๋อนี่คือยืนยันอีกคนหนึ่งว่าไม่ได้ยิง
ไม่ยิงไม่ยิง
เขารีบบอกเลยว่าผมยิงผมยิง
นี่ก็
ชี้เลยอะเขาชี้เลยใจ
ชี้เลยชี้ที่ตัวเองด้วยไม่มีใครชี้ด้วย
โอเคพี่ๆช่วยยืนยันนะเขากำลังเคลมว่าเขายิง พี่สงสัยดีใจทำไม
ครับไม่ผมจะบอกทุกคนว่าผมเป็นคนยิงนะครับ
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่ครับผม
มั่วจัด
เดี๋ยวทุกคนจะไม่เชื่อไง
ผมอยู่ข้างๆนะ
ไม่เกี่ยวกับมันเลยครับ
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลยครับ
เห็นมาหันมาหากรรมการเลยนะบอก
ได้ไหม
คือยืนยันว่าผมยิง
ใช่ครับสกอร์ต้องเป็นของผมครับ
กูอยู่ตรงนั้นกูยังไม่เห็นมึงเลย
แต่ผมงอนว่าเพจเมืองทองไม
ไม่เห็นเพจไห่นลงชื่อมายิงเลยครับ
มีพี่เมื่อกี้พี่เขียนลงเพจเมืองทองพี่เขียนว่าค่าคณะคำยกให้เครดิตเขา
โอเคครับ
อย่าพี่อย่าพี่มันไม่ได้ยิงพี่ ดูภาพช้ายังรู้อ่ะ
ต้องผมแล้วครับ
จริงๆคือยังไงตอนนั้นมันคือยังไงมันกำลังจะเข้าแล้วใช่ไหม
ใช่ครับมันกำลังจะเข้าแล้ว
เออ
ยังไงก็ไม่ทันครับ
อ๋อแต่เขาเตะสกัดออกมาไม่ได้
ใช่ครับใช่
พี่ก็เตะโดนเสาไอ้เหี้ย
มันไปโดนเสา
ไม่ได้เกี่ยวเลย
เออ พยายามแบบจะเคลมใช่ไหมแบบยืนยันว่าตัวเองยิงยิงยิงบอกทุกคนแล้วทุกคนเชื่อไหมตอนนั้น
ไม่เชื่อ
ไม่มีใครเชื่อเลย
ถึงแม้ว่าจะไม่เคลียร์เดี๋ยวขอกลับไปดู VAR แป๊บนึง
พี่ไม่ยิงพี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยมันจะยิงตรงไหน
เขาบอกว่าถ้าไม่สกัดก็คือเข้า
แต่บอล มันมีโคลนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไม่ได้
มันมีแบบทรายอยู่ตรงนั้นอ่ะมันติดทรายจริง
ยังไงผมก็ได้ เอ้ายังไงมันก็เข้าอยู่แล้วต่อให้วิ่งไง
ไอ้ที่หันมานี่มาบอกใครหันมาข้างสนาม
บอกทุกคนเลยครับบอกพี่ๆบอกพวกสตาฟครับว่าผมยิงเองนะเนี่ยเขารอผมคนเดียวแล้วผมยิงไงถ้าผมก็จะบอกว่าผมยิงแล้ว
ว่า
ยิงแค่ เลี้ยง เลยยิงเข้า
ไม่เลี้ยงอ่ะมีตังค์
นี่เนี่ยพี่
ดู
เขาทำอะไรอยู่ มันจะยิงตรงไหนเนี่ย มันยิงตรงไหน
ก็เตะไปชนเสาแล้วเด้งมาโดนเขาเข้า
ยังไม่โดนตรงไหน
ลองยังมีโควต้าได้เปลี่ยนได้2คนนะครับของลำปาง แต่ว่าจังหวะนี้มาอีกแล้วครับของเมืองทองทำชิงได้สวยและจิ้มลูกนี้บอลซ้ำได้ไหมไม่ได้ครับสุดท้ายเอาตรง เป็นประตูครับ
เกมเนี่ยมากสุดในซีซั่นนี้ด้วยนะครับที่4ประตู จิ้มมาแล้วอีกทีหนึ่ง <laughs> แต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยโดนชัดชนนะครับ โดนขาแล้วก็ไปเสียดใต้คานเข้าไป ก็เป็นโอนโกของ ชัดชน
เตอร์ก็ได้
ครับผม
ปีเตอร์ซีโฟยิงไหมครับ
ไม่ได้ยิงครับ ไม่ได้ยิงแต่ไอโฟบอกว่ายิงเข้าอะไรนะเองจิ้มไปแล้วเขาเหมือนสกัดพลาดเหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็ดีใจ
อย่างนี้ผมต้องให้เครดิตดิ
ไม่ดูไฮไลท์ยัง ดูไฮไลท์ยัง
ไม่ดูเลย
ไม่
ดูในสนามก็เห็นแล้ว
ซีโฟยังไม่ได้ยิง
ไม่ได้ยิงแต่ต้องให้ความพยายามน้องครับ เพราะว่าถ้าตรงนั้นน้องไม่จิ้มก็อาจจะไม่เข้าใช่ไหม
ใช่
สนามเก่งเลยลำปางอ่ะ ปีแล้วอะไรพ่อบอกว่าอะไรนะจำชื่อนี้ไว้คณะ
พ่อไหน
พ่อโอครับพ่อโอเคยโพสไว้สนามลำปางฮะปีแล้วเล็กสองป่ะ
ใช่ครับ
แมตช์แรกเขาเก่ง
ให้พี่บอล
นี่ผมว่าจะให้เขาไม่ได้ลำปางอ่ะเก่งอยู่สนามเดียว เก่งอยู่สนามเดียว สรุปไม่ได้ยิงนะ
โอเคครับ
แต่ให้
ให้หน่อย
ถือว่าให้
ให้ไหม
ประตูอ่ะพี่
ให้ไหม
ให้ถ้าซีโฟไม่อยู่ตรงนั้นก็ไม่เป็นประตู
ใช่ใช่
เป็นไงครับพี่บาพูดถูก
เขา
ถ้าซีโฟไม่อยู่ตรงนั้นเขาอาจจะวิ่งลง
ถือว่าแบบสร้างสถานการณ์ได้ไง
แต่เพจไม่เขียนผมลงไม่ยิงอ่ะ
มันไม่อันนี้ไม่ต้องไปรู้พี่ไม่รู้ว่าคุยกับพี่ปั๊บเลยว่าใครทำเพจเนี่ยพี่ตอนแบบ